ค่ะ Merry Christmas ทุกๆคนนะคะ อัน Merry Christmas ด้วยลูก
มาถ่ายรูปกันค่ะ
Merry Christmas ค่ะ เก่งมากลูกไหนไหนไหนหนูโชว์ต้น มีอะไรบ้างเอ่ยมีของขวัญ ว้าวไหนโชว์ชื่อหนูสิไหนนี่เหรอ นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่ด้วยนี่ไงชื่อหนูปะคะ นี่ไง อันนู้นไปโชว์
ใช่ค่ะ
โอ้เก่งมากค่ะไหนเราไปโชว์สิคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะของขวัญกันนะคะ โอเค ทานิสา อันนี้ของน้องที
อันนี้ของพี่เจนอ่ะพี่เจน ไม่มีอะไรนะลูกนะอยู่ในนี้นะลูกนะ
No, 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 no เอาของมานี่ลูกเอ้ย
เอาของนิดา
หายพ่อถือให้
เอาของนิดาหนูได้ซานต้าไปแล้วหนูได้อันนี้อีกนะลูกนะ
ว้าว
อันนี้นี่นี่ของนิดา
ว้าว
เอาละเว้ย
เยอะจัง
โอ้
อันนี้มี
เอาใหญ่ โอ้ยขอบคุณค่ะ
อันนี้ของใคร
โอ้โห
ไปมาไกลนะ
โอ้โห
ด้วยหน่อย
ฮะ
วอสก้า
วอสก้าสก้าสวัส
จัดไป
อันนี้ของน้องพิชาค่ะ
ฮะ
โอ้โหมาเยอะเลย
โอเค อันนี้คือให้เด็กๆแกะเล่นๆค่ะ
เล่นนะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เมียให้ว่ะเมียให้โอ้โห
หนัก
น้องนิดาค่ะ
หนักๆนี่อะไรวะ
เอาเลยเมียให้เมีย
500 ปอนด์ปะวะ
บ้านนี้ต้องมีไม้นิดนึงนะ
ไอ้กล่องอย่างนี้รู้เลยว้าว
เปิด
โอ้บ้านนี้ต้องมีไม้นิดนึง
เปิดเปิด
บ้านนี้ต้องมี
นี่ของนามิต้าค่ะ
โอ้ย
โอ้ยตาย กันค่ะ
ของครอบครัวน้องเจน
อันนี้ของอร่อย
ฮะ
เดินอันนี้ของอร่อย
เอาละค่ะ
อันนี้ของป๊าปี้กับมามีนะคะ
ขอบคุณ
โอ้ย เอ้า
เอานี่
เอ้าของข่อยเด็
อันนี้ของพี่เมีย
อันนี้ไม่มีค่ะ อันนี้ของไม่มีขอบคุณค่ะ นี่ของอาไก่ อันนี้ของอาไก่
ว้าว
อ่า
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
แม่ของนิดาอยู่ในซองนะ
ว้าว
ว้าวอะไรกันให้พ่อเยอะเหรอ
ไม่ถ่ายวิดีโอเลย
ไม่อันนั้นของป้าหมีซื้อให้นิดา ว้าว
ไม่ถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย
ตายแล้วค่ะ
ไม่แต่ลงยูทูบไม่ได้เด็กลงได้อยู่นะ
เอา
ดีใจมากได้ขนมเผ็ดดีใจมาก
ให้พ่ออีกแล้วเหรอโอ้
ของโปรดนะ
โอ้ทำไมได้เยอะอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โหไม่ได้
โอ้โห โอ้โห ว้าว
โอ้คิดเลยคิดใหญ่เลย
ว้าว
อ้วนอ้วนได้อะไรมั้งอ้วนอ้วนได้รถเหรอ
ทำไมนั่ง
มันคือไม่อ้วนค่อยๆลุ้นอ่ะอ้วนค่อยๆลุ้น
ไก่
รถอีกแล้ว
รถอีกแล้วอามีไม่รู้จะซื้ออะไรให้น้องที
โอ้รถเยอะจังเลยดูสิ
ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับยัง
น้องทีไม่เอา น้องทีไม่เอา
จะเล่
รถเยอะจังเลย
พี่เออย่าหลอกอย่าเล่น
พี่ชาได้อะไรเนี่ย
พี่เจนเลือกให้ลูก
นี่ได้ขนม
อันนี้ของป้าหน่อยค่ะ ของป้าหน่อย
ของป้าหน่อยน่ารักมาก
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของพี่พิชา
ว้าว
อันนี้ของทีละแม่
นี่ของน้องพีนี่ก็สุดเด็ดเลยนะน้องพีแกะเลยนี่ของป้าหน่อยให้พี่ดานะคะ
ว้าว
รับเราเรียนเลยนะคะ
จ้าว้าว
อันนี้ของน้องทีนะนี่
ว้าวว้าวว้าว
ของแกะเลยแกะเลยโอ้ยสวย
น้องพีน้องพีโอ้น้องพีได้นี่นี่ไงบาสเกตบอลไง
ว้าวเยอะจังเลย
เอ๊ะทำไมลูกบาสยังไม่มีลมนั่นน่ะ
ให้พ่อหน่อยเป่าลมให้นะลูกแล้วหนูก็
อะไรเอ่ยอะไรรถอีกแล้ว
ว้าวไอ้ตัวเล็กนี่แหละลูก
อะไรลูกเอาให้รถโอ้ย
รถอีกแล้วเหรอ
รถบังคับเหรอ
โอ้ my god
มีรถหลายคันมากเลยคนนี้
ตัวนี้รถบังคับตัวนี้รถบังคับ
อะไรลูกโอ้ชอบไหมครับ
ของป้าหน่อยน่ารักมาก น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะด้วย
ว้าวโอ้โหมีลูกตุ๊กตาด้วย
ว้าว
พี่เอจะขโมยของน้องทีไปให้พี่ไข่ไม่ได้นะคะ
น่ารักมาก
มีลูกหมีแพนด้าด้วยเหรอ
ถูกทางไหมนี่
ไอ้ยะแสดงงวดนี้พี่ไข่ต้องบอกว่าหนึ่งแน่ๆเพราะรถหนึ่งคันพี่ไข่บอกว่า
อ่า
วิ่งเลยวิ่งเลย
มันรู้ใจ
วิ่งยาวเลย
อยากได้แบบนี้
ไม่
พิชาก็เด็
โอ้
ว้าว
สวยจังเลย
พี่ไข่บอกว่าวิ่งรถหนึ่งคันยาว
ไอ้พ่ออีกแล้วเหรอขนมเยอะอย่างเงี้ย
สวยค่ะ
ซองอ่างเปาแล้วก็ได้อ่างเปา
โอ้
เอามาให้พ่อ
เจน
อันนี้นะคะน้องนิดาให้ซองให้พี่เจนค่ะ แกะเลย แกะเลย
เอาให้ก่อนสิ
อันนี้รถใครเนี่ย
ไอ้ได้เยอะเมียแล้ว
อันนี้นิดาให้ป้าหมีเอาให้ป้าหมีลูก
เอาเอง
เอาให้ป้าหมี
เยอะอย่างเงี้ย
ค่ะ
ข้างในข้างในเล่นด้วยนะเก็บปะ
อันนี้ให้ป้าหมีเปิดให้ป้าหมีเปิด
เก็บข้างในเล่นด้วยนะ
ซองให้พี่เจนนะ พี่เจนพี่เจนเอาซองด้วย
ซองให้พี่เจนเหรอไม่ใช่ซองให้เราเหรอ
อ้า
เดี๋ยวมันจะหายฝากพ่อไว้
แกะเลยแกะเลย
ให้ปลาร้าเลยค่ะสยาม
ไอ้สองขวดนะคะหนูลองสิโฆษณาปลาร้าอีกแล้ว
ครับ
ขอบคุณค่ะ
จะตำส้มตำให้กินอร่อยอร่อยนะคะ
ฝากพ่อเก็บไว้ได้มันจะหายเนี่ย
เอาซองไปเอาซองไป
เดี๋ยวมันจะหายฝากพ่อถือไว้ เดี๋ยวจะมัดใส่เสื้อไว้
สนุกสนานมากค่ะ
เอาละ
ทีนี้อุตส่าห์ต้องช่วยกันเก็บแล้วนี่ พ่อหน่อยพ่อหน่อย เป่าบาสเกตบอลให้น้องทีหน่อย
ว้าว
ได้กระเป๋า
ว้าว
เอามาใส่เงินนะจ๊ะ
ใช่ด้วย
ปีนี้เอากระเป๋านี้นะคะ ปีหน้าเอากระเป๋าล่า
ว้าว
เอาของเปี้ย
อันนี้ป้าหมีให้แม่ไก่
กระเป๋า
ภาระอย่างเราต้องเตรียมเงินใส่กระเป๋าค่ะ ต้องซื้อกระเป๋าใส่เงินเยอะๆค่ะ
แบกเลยค่ะแบกเลยค่ะแบกแบกเงินใส่กระเป๋าเลยนะคะขอบคุณนะคะ
สวยสวย
ดูดู
นี่ของน้องที
อันนี้ของน้องทีครับ
สวยจังเลย
อันนี้ของปะปีค่ะ ของปะปีปะปียังหล่อไม่พอ ก็เลยต้องเสริมหน่อย
เออ
เสริมหล่อเสริมหล่อ
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้โหซานต้าให้เยอะจังเลย ว้าว ในนั้นมีอะไร ว้าว
เดี๋ยวหายลูกเดี๋ยวหายเดี๋ยวพ่อเก็บไว้ให้นะ
โอ้เป็นลูกกันมา
ตัวละเลย
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
หายเก็บไว้ให้นะ
เก็บไว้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 เดี๋ยวหายเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวหายเอาให้เป็นหน่อยเก็บไว้
ลูกได้ได้ได้
เอาเลย
โอ้โหชาตรีได้รางวัลใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะเนี่ย
คุณสามีไงนี่ไงหนวดนี่น้อง
Merry Christmas ค่ะให้มัมมี่เหรอ
อันนั้นเปิ้ลเฮ้ยเปิ้ลนู้นชาตรีเอโนน้ำค
มัมมี่
นี่
น้องเจนเอาซองให้น้อง
รู้เลยเนี่ย
อ๋ออะไรวะ
กล่องสวยมากเลย
คืออะไรนี่คืออะไร
กล่องสวย
อะไรวะอะไรวะ
ไม่รู้นั่นไง
โอ้โห
ำโอ้โห มือถือ โอ้โห อะไรอะอะไร
เออดูดู
โว้ย
โอ้ย